ชีวิตฉัน คืนและวันผ่านไป สุดเจ็บช้ำในหัวใจหนักหนา ต้องมาเป็นทาสเขา โอ้เราเศร้าวิญญาช้ำอุรา น้ำตาท่วมใจ ชีวิตหนอใหญ่ถึงเป็นเช่นนี้ ก่อกรรมใด นี่ถึงต้องหม่นไหม ต้องกล้ำกลืนกี่วัน กี่คืนนานเพียงไหนทั้งกายใจ จะมีเสรีคืนมา ต้องเป็นทาสกายยังไม่อิ่มหนำ กลับมีเคราะห์กรรมซ้ำเติมยิ่งกว่า ตกเป็นทาสใจ ถมใน อุรา ยิ่งภาระคนสุขเศร้าสับสน ชีวิตนี้คงต้องคอยเฝ้าฝัน ว่าสักวันความทุกข์คลายหลุดพ้น เฝ้ารอวันสดใส เยี่ยมกลายมาอีกคนรักเปรอปรน แต่งเติมหัวใจเปรมปรี ต้องเป็นทาสกายยังไม่อิ่มหนำ กลับมีเคราะห์กรรมซ้ำเติมยิ่งกว่า ตกเป็นทาสใจ ถมใน อุรา ยิ่งภาระคนสุขเศร้าสับสน ชีวิตนี้คงต้องคอยเฝ้าฝัน ว่าสักวันความทุกข์คลายหลุดพ้น เฝ้ารอวันสดใส เยี่ยมกลายมาอีกคนรักเปรอปรน แต่งเติมหัวใจเปรมปรี
อ้าวพ่อแม่พี่น้องเร็วเร็วเร็วมาดูมาดูลำตัดพ่อทองคำแม่บุญล้นกันเร็วจ้าเร็ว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 มาดูกันได้นะจ้าคนละห้าเฟืองเท่านั้นนะจ้าเร็วพ่อแม่พี่น้องเร็วลำตัดลำตัดพ่อทองคำแม่บุญล้นขอบใจจ้า ห้าเฟืองเท่านั้นใครจะให้มากก็ได้นะจ้า ขอบใจจ้าคนละห้าเฟืองจะให้มากกว่านั้นได้นะจ้า
อันนี้แต่ป้าให้สิบพวงเลยเพื่อเพื่อเสื้อผ้าพ่อทองคำไง
ขอบใจจ้าป้าเดี๋ยวฉันจะบอกพ่อให้นะจ๊ะ
พ่อ อะไรกันเนี่ยนี่พี่ทองคำมีลูกโตเป็นหนุ่มคราวนี้เชียวเหรอ
อ๋อแม่แม่ป้าใครๆเขาก็พูดกันอย่างนั้นแหละใช่ไหมว่าพ่อทองคำแม่บุญล้นยังไงล่ะ
ใจหายหมด นึกว่าพี่ทองคำมีลูกโตเป็นหนุ่มเท่านี้ก็แก่แย่สินะยายหนู อ่ะอ่ะของข้านะ
ขอบใจจ้าป้า จ้า เร็ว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 พ่อแม่พี่น้องเร็ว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 ลำตัดพ่อทองคำแม่บุญล้นเร็ว เร็วเร็วเร็วอ่าขอบใจลุงขอบใจจ้า จ้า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 ห้า ห้าเฟืองจ้าอ่าขอบใจจ้าขอบใจจ้าขอบใจนะจ้า
เปิดเลยเนินนับเสือเอ้ย
แน่
วี เฮ้ย ข้าได้เว้ย
เอ็งดูพ่อเอ็งสิ เล่นอยู่ได้
คนดูจะเต็มแล้วเนี่ยแม่
ก็นั่นน่ะสิ คราวที่แล้วก็เหมือนกันเล่นถั่วเล่นโปบ้าบออะไรนี่แหละจนคนดูเขาโมโหจะขว้างเวทีพังอยู่แล้ว
แม่ และไอ้เจ๊หัวนี่มันเป็นยังไงนะชอบตามมาเล่นกับพ่ออยู่เรื่อยเลย บ้านช่องไม่รู้จะกลับ ฉันไม่เกลียดขี้หน้ามันนะ
แม่ก็เหมือนกัน ไป เอ็งไปตามพ่อเอ็งมาแต่งตัวทีแม่เบื่อจะไปอาละวาดพวกมันแล้วไปลุกไป
โอ้โหไอ้หัวไอ้ปากเสียถ้าเคยเม่มนิ่งเท่าไหร่แม่งปากพูดเป็นมงคลเลยมาทวงนี่ข้าตอนนี้ได้ไงวะข้ากำลังดวงขึ้น
เลิกเล่นได้แล้วไปแต่งตัว
เฮ้ยเดี๋ยวสิโว้ยนางนี่อีกคนอย่าเพิ่งมาขัดดวงพ่อเถอะวะ
นี่พ่อจะรอให้คนดูเขามาขว้างเวทีพังหรือไง ไป
ว่าอินนี่มันเป็นแม่และเป็นลูกข้าวะ
เอาเถอะน่าลุกดีกว่าไปลุก
เออเออไปก็ไปไปเฮ้ยหัวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปรถกูมาเลยต่อ
ลีลาจังเลยพ่อเนี่ยไปแล้ว
ได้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 เดี๋ยวของเล็กคิดกล่องกล่อง
นี่เจ๊หัว
อะไร
ฉันอยากรู้จริง ว่าผัวฉันเป็นหนี้แกตั้งแต่เมื่อไหร่
อย่ารู้เลยนะแต่ว่าเยอะเยอะก็แล้วกันอ่ะ
เยอะอะมันเท่าไหร่ล่ะ
ว้าจังลองทำไมรู้นะไม่รู้เป็นลงซิ่งอ่ะ ไอ้จ้าบาละเออลูกได้ละ
เดี๋ยวสิ เต็มแล้วจ้ะพี่ แต่ถ้าพวกพี่อยากดูก็ก็ต้องนั่งเบียดกันนะจ๊ะค่าดูคนละห้าเฟืองจ้ะ
แหมนี่มันวอนจริง
เฮ้ย
เอ้ยอย่าหาเรื่องไอ้แดง ข้าว่าเองไปดูหลังเวทีให้ข้าสิว่าไอ้หัวมันอยู่หรือเปล่า ไอ้จัน เอาเงินให้มันไป ถอย
เอ็งไปบอกเมียข้าทำไมวะไอ้หัว วันนี้ข้าก็เล่นได้อีกไม่กี่หนข้าก็ใช้หนี้เองหมดแล้ว
อย่าผิดทองนะเงินมันไม่ใช่น้อยนะเมียลือๆก็ดีแล้วอ่ะด้วยช่วยกันใช้นี่วะว่าก็จำเป็นใช้เงินเหมือนกัน
ไม่ร้องไห้ทำไม
ไปถามพ่อเองดูสิหาเรื่องดีนะ
โธ่ทำไมต้องทะเลาะกันตอนนี้ด้วยคนเต็มหมดแล้วนะ
นั่นน่ะบุญล้น นะออกไปเล่นมันตัดก่อนเถอะนะ มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้วสักหน่อย ไอ้หัวมันก็พูดเกินจริง นะนะนะออกออกไปเล่นลำตัดก่อนนะ
เอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันจะมีกระจิกกระใจเล่นได้ยังไงกันล่ะ
แม่ แม่ก็พูดเองนะคนมากันเต็มแล้วเนี่ยเขาตั้งใจมาดูแม่กับพ่อ อย่าทำให้เขาผิดหวังนะ นี่เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วนะฉันน่ะจะช่วยแม่จัดการกับพ่อเอง
เฮ้ย สวยละกู
เออ ให้เสร็จลำตัดก่อนเถอะ ข้าจะชำระความเองไก่หัว
ว่าอยู่
ให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ไปขึ้นเวที
มึงอีกคนนี่ไอ้หัวมึง
อ่า
มึง
ไม่เกี่ยวมันเรื่องครอบครัวเลยเลยว่าอะไรกันวะนักหนาวะแค่นี้ว่ะ ไอ้ยะสี่ละวะ
แม่แก้วแก้มเกต แม่จงชะไม้ชายเนตร สังเกตคำกลอน ดึกนักก็ชักง่วง
ยัง
สงสารแม่ดวงเจ้าจะเป็นห่วงที่นอน
เปกคอ สังเกตชาชะ สังเกต ดึกนัก
ก็ชักง่วง
เอาดึกนัก สงสารพุ่มพวง
ไม่ เป็นห่วงที่นอน
จ้า
เขตชายชายเนเขตฟังฟอน แก้มเขตสมัยชายเนเขตฟังฟอน
ดึกนักก็ชักง่วง
ดึกนักก็ชักง่วงสงสารไม่ดู
เป็นห่วงที่นอน
สดับถ้อยลอยลิ้นใครหลงกินแล้วต้องตายอย่าเชื่อนักคำชายขอขยายเป็นคำกลอน